สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ นี่ผมพามา อ่าปาดแตงครับเนาะ แตงที่เราเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับเนาะ นี่ครับอ่าผมได้เก็บไปประมาณอ่า เจ็ดมื้อนะครับเนาะ เจ็ดวันนะครับเนาะหรือสามสี่วันขึ้นไปนะครับเนาะให้ดีก็ประมาณเจ็ดแปดมื้อนะครับ เพื่อว่าให้ข้างในมันได้สุกง่อมก่อนแล้วนะครับเนาะ อันนี้เป็นแตงกวานะครับเนาะ หวานหอมกรอบครับพันธุ์นี้ผมต้องเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับเนาะ พาเลยครับ นี่ครับ ด้านข้างในนะครับเนาะจะประมาณนี้ครับ ก็เอามือขวดเลยครับ เอาแต่เม็ดแตงครับเนาะ เอาไว้ทำพันธุ์ครับ อ่าอย่าลืมหา ตะแกรงนะครับเนาะตะแกรงหรือกระช่อนครับ เพื่อว่าจะได้ มาบีบเอาเหยื่ออ่าลื่นๆนี่ครับออกครับนี่ครับ ลื่นๆจากเม็ดแตงครับเนาะ ต้องมาขยำออกซะก่อนนะครับเนาะ บ่สั่นเวลาเอาไปตากนะครับ อ่ามันจะเป็นเมือกเนาะครับเนาะนี่ครับจะเป็นเมือกครับต้องไปล้างขยำขยำอ่าผมถึงได้เอาอ่า มุ้งลวดนะครับเนาะ จะเป็นมุ้งลวดหรืออ่าตะข่ายเขียวตะข่ายฟ้าขายน้ำตลาดก็ได้ครับ เอามาล่องแล้วก็มาบีบบีบออกก็จังล้างออกนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับการคัดเม็ด จะเหมือนคล้ายๆกับมะละกอนะครับเนาะ อ่าเม็ดที่ลอยเราจะไม่เอานะครับเนาะ จะเอาแต่เม็ดที่จมจมน้ำนะครับนี่ครับ มือขวดเลยนะครับเนาะบก็ใส่ซ้อนก็ได้ครับ นี่ผมถนัดเอามือเลยนะครับเนาะ เม็ดแตง เสร็จแล้วก็ มัดเลยครับ ขยำขยำให้อ่าเหยื่อขาวๆข้างในมันได้ออกจากเม็ดแตงครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเราก็จะได้เม็ดแตงประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับเม็ดที่บีบเยื่อ หุ้มขาวๆมันก็จะหลุดออกนะครับเนาะ เดี๋ยวไปล้างน้ำอีกที่หนึ่งครับเนาะ ครับผมก็จะล้างเม็ดเลยนะครับเนาะ อ่าถ้ามี อุปกรณ์ดีกว่านี้ก็จะดีนะครับเนาะในการล้างครับ ล้างเม็ดให้มันสะอาดนะครับเนาะ ครับ หาภาชนะใส่ที่มันดีๆนะครับเนาะอันนี้ ผมบ่มีนะครับเนาะเฮ็ดฉุกเฉินครับ ครับเม็ดแตงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ผมจะหา นี่ครับ ถาดที่มีรูตะแกรงนะครับเนาะ อ่ามันจะแห้งเร็วครับ ผมจะใส่แบบนี้เลยนะครับเนาะ อ่าถ้า ใส่แบบ ถาดแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ แต่มันจะแห้งช้าครับ เพราะว่าเวลาตากผมต้องไปไว้ที่ร่มนะครับเนาะ เม็ดก็ถือว่า บ่ฮู้ว่าเห็นบ่นะครับเนาะเม็ดก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะนี่ครับ เม็ดไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดลอยนะครับเนาะ ก็ คัดใบตากเลยนะครับเนาะ ส่วนตากแล้วก็มาคัดเม็ดรีบๆอีกทีนึงครับเนาะ เม็ดที่มันรีบๆนะครับเนาะบางทีมันก็จมครับ อ่าที่สำคัญนะครับเนาะ เวลาตากต้องเอาไว้ที่ร่มนะครับเนาะอย่าไปไว้กลางแดดครับ ตากไว้ที่ร่มนะครับเนาะถ้าไปไว้กลางแดดนี่บ่ได้เด้อมันจะแห้งเกินไปนะครับเนาะเฮ็ดให้เม็ดเฮากรอบเฮาแห้ง แล้วก็มันบ่งอกนะครับเนาะ ให้อ่า แดดพอประมาณร่มก็ร่มพอประมาณนะครับเนาะไม่ชื้นเกินไปครับ แต่ช่วงนี้แดดแห้งครับต้องเอาไว้ตากไว้ที่ร่มครับบ่ต้องไปตากกลางแดดนะครับเนาะ นี่ครับ วิธีการคัดเม็ดของแตงไว้ขยายพันธุ์ไว้ปลูกนะครับเนาะนี่ครับ จะเป็นแตงกวาแตงสายพันธุ์ที่หายากๆครับ เขาสามารถทำมาทำวิธีในได้นะครับเนาะนี่ครับ แตงลูกเหลืองๆนะครับเนาะปล่อยให้มันสุกครับเลือกลูกที่งามๆไว้ก่อนนะครับเนาะนี่ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนะครับขอบคุณครับ